เดี๋ยวทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมผีนะครับ คือ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วย เอาแหละเรามาเริ่มเล่นกันเลย เพย์ กดตรงนี้ปะ ก็เพิ่งเล่นนะ easy อุ้ย หาของก่อน คือเราต้องหาสมุดนะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยเล่นโอ้โห โอ้กลัวว่ะ ไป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  อุ้ย เชี่ยเจอสมุดแล้ว เจอสมุดแล้วไงครับไปต่อ เชี่ยแม่งน่ากลัวแล้วเนี่ย อุ้ย คือผมกลัวผีนะครับตอนนี้ โอ้ โห อุ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรทุกคน เฮ้ย โอ้ <coughs> โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยกูไม่เล่นแล้วเอ้ย เอ้ยทุกคนทุกคนผมยังตั้งสติได้อยู่นะครับ ผมยังตั้งสติได้อยู่นิดนึง โอ้เป็นกำลังใจให้ผมเลยกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมกลัวมากเลยครับตอนนี้ อุ้ยแม่งมีเสียงเหี้ยอย่างนั้นด้วยโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ยทุกคน ไอ้เหี้ยกูไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลย อ้าวล็อกอีกโอ้ย เอเจลิน่าเวนเอ้ย กูตกใจหมด ไอ้อ่านอุ้ยสมุด ได้สมุดแล้ว มึงอย่ามานะ มึงอย่ามานะโอ้โห ล็อก ดี มีเลือดอีก เชียร์ไง โอ้อย่าตามมานะอีเหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหเหี้ย เหี้ย เฮ้ยโอ้ยเชี่ยเข้าห้องก่อนไอ้สัตว์ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เป็นควยอะไรมากเลย โอ้โห แม่งเอากูนักเอาทางตันนี่กูไปทางนี้แล้วกัน โอ้ เฮ้ยกุญแจไอ้กูได้กุญแจแล้ว จัดเต็มสิ่งงานนี้ เอาสมุดไว้ เอ้ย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  ช่วยกูด้วย ผมเดินรอบห้องนะคือผมจะหาสมุดให้เจอนะได้อีกอันหนึ่งแล้ว ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี มึงจะตามกูมาในห้องดื้อ อุ้ยเหี้ยว่าแล้วไง ว่าแล้วไง กูสะดุ้งเลยเพราะมึงเลย กูไปละไปละมึงตามกูมาไหมเนี่ยอย่านะ มึงอย่านะ ผมจะหาทางไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้กระตุยกระตุยไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยปลดล็อกตรงนี้ได้ ได้กุญแจมาอีกอันนึงครับ ปึ๊บ มึงจะมาอีกนะไอ้ผี โอ้โห เฮ้ยกระตุกชิบหายเลย เชี่ยเอ้ยมีประตูตรงนี้อยู่ครับ เปิด โอ้ เก็บสมุดครับ แล้วก็เราจะไปเฮ้ยเหี้ยเหี้ย ทำอะไรกูไม่ได้ครับ มึงจะเล่นอะไรฮะ ทำอะไรกูไม่ได้เนาะ โอ้ย กูสะดุ้งเฮือกเลย ไปต่อไปต่อ เหลืออีก 3-4 เล่มนะนี่ เหลืออีก2 เล่ม3 3 เล่มถูกแล้ว เราเหลืออีก3 เล่มเราจะเล่นต่อไปจนสุดโอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โอ้โห ผู้ชมกูโคตรลุก โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า มึงตามกูมาป่ะนี่ ไปทางนี้แล้วกัน ผมสำรวจมาอย่างว่าทางนี้ โอ้ยเชี่ยเฮ้ยทางนี้ผมมาแล้วนะครับ ทางนี้กูมาแล้วเฮ้ยทางนี้ผมยังไม่ได้มานะครับ เปิดเดี๋ยวครับ เปิดตรงนี้อุ้ย โอ้ห้องเปล่าไอ้เหี้ยเอากุญแจกูคืนมา อุ้ยตรงนี้เปิดได้ครับ แต่ไม่มีหาอะไร เออแล้วเราจะต้องไปประตูนี้มั้งครับ โอเค อุ้ยเหี้ย มึงทำกูงงเลย ทางนี้ ไปลึกกว่านั้น ไปเลย เจอสมุดแล้ว อุ้ย เฮ้ย โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย เอ้ยกุญแจ เออ ดีครับดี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  อุ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ยขาดอีกแค่สมุดเดียวทุกคน โอ้ โอ้ โอ้จิ้งจกมาอีกตัวหนึ่งไอสัตว์รวมเลย โอ้ โอ้ ประตูประตูเฮ้ย กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว กูรอดแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไม่มาเหยียดที่นี่แล้วโอ้ยเชี่ยทางตัน โอ้โห โอ้ย มันต้องหาทางออกเหี้ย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  เอ้ยรีบไปรีบไปครับทุกคนรีบไปรีบไป รีบไปเออคือผมไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะครับ แต่ผมจะพยายาม เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงทางออก ก็โอ้ เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ตายซะ โอ้รอดแล้วทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมผีอะไรต่อนะครับ คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยเกมผีคุณยายเกมผีอะไรต่างๆนะครับโอ้โฆษณาไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย อู้ใจกูแทบหาย โอ้ กระตุกบ๊ายบาย